ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่ที่โลตัสปากช่องครับวันนี้เราก็มาเดินดูสินค้าครับ เออนี่เด้
ร้อยห้าสิบบาท
วันนี้เราก็มาอยู่โลตัสปากช่องครับผมนานๆที่จะได้มาครับ วันนี้เราก็มาดูโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยครับเดินรอ กว่าโทรศัพท์จะเปิดก็ สองโมง เช้า วันนี้เราก็มาเดินเล่นก่อนครับ นี่เข้ามาขายแล้วเนาะ
เอามาขายแล้วเซเว่นก็มี
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ เจ๊เจ๊เจ๊สั่งให้สองตัวเท่าไหร่
สองขวด สองร้อย สองร้อยกว่าบาทมั้งเอ้ยร้อยนี่แหละ
ที่อันนั้น อันนั้น
สองร้อย
อันนั้นอันนั้นถูกฝานี้สองเท่ากับสามร้อย
ไป พารับชมบรรยากาศครับ ดูไหมดูโทรศัพท์ไหมพี่ไหม ไป เดี๋ยวไปเดินดูโทรศัพท์ก่อนครับ โอ้ จอเบลอเลย สามพันเก้า นะ
ไม่มีออกมาก่อนแล้วไม่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะ
ไม่มีแล้ว
อันนี้ก็เครื่องซักผ้า
ไม่มีแล้วหมดแล้วเอฟที่นิกไม่มีแล้ว
ฝั่งนู้นหมดแหละ มันใหญ่ฝั่งนู้นไง
ไม่มีบอกไม่มีหยุด
อ๋อมันใหญ่ฝั่งนู้น
มันไม่มีแล้วมันเขาย้ายไปโซนแล้วไม่มีเขาไม่มีแล้ว
เป็นแคบไหม หรือ
สามารถที่ไฟแล้วล่ะ
โอ้เนื้อสดครับ อันนี้โซนกับข้าวครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็เป็นผักครับ เป็นผัก ถั่ว ขาย โอ้หลายอย่างครับท่านผู้ชม มีมีหมดทุกอย่างครับทั้งพริกทั้งพริกครับ นี่เป็นโซนของกินครับพวกขนม ฝั่งนี้ก็เป็นโซนผลไม้ครับแตงโม นี่อะไรวะ
แคนตาลูป
แคนตาลูป สีแดงครับแตงโมน่ากินมากเลยครับผมฝั่งนี้ก็เป็นส้มครับ ว้าวสวยงามเลยครับท่านผู้ชม แก้วมังกร ส้มโอครับ หลายอย่างครับ น่ากินมากเลยครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นไวน์ครับนะ สตรอเบอรี่นะ
มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอร์รี่
สวยว่ะ
ไอเม็ดกินแล้วอร่อย อร่อย บลูเบอรี่ ดูแล้วโทรศัพท์
ไป ไป เดี๋ยวไปเดินดูโทรศัพท์ฝั่งนู้นก่อนครับ
วาย
ครับฝั่งนี้ก็เป็นไวน์ครับท่านผู้ชม เป็นไวน์ครับใครสนใจมาได้ครับผม ขวดละสี่อะไรนะ สี่ร้อยเก้าเก้า มีไวน์สุกี้ก็มีนะ ไวน์ข้าวหอม
ไม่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 เล่นไม่เคยได้สักที
กี่บาทสิบบาทนะ
มันมันแลกเหรียญได้ โหเล่นยากเลย นี่ถ้าถ้าถ้าสองร้อยอ่ะติดหนึ่งเลย
อืม
เนี่ยถ้าสองร้อยอ่ะ
โอ้มีคุ้มหรอก
มันมันมีราคามันสองร้อยคือติดหนึบเลยคืออันนี้พันหนึ่งนี่ติดหนึบเลย เอาอยู่เลย
เออ
อยู่หนักทันที ห้าสิบบาทไม่ได้แดกหรอก
อืม มันจะคุ้มอะไร ป่ะเดี๋ยวเราเดินดูโซนโทรศัพท์ครับฝั่งเขาเปิดหรือยังโอ้ยังไม่เปิดเลย
ร้านนั้นต้องบอกว่าให้เต้นบอกอยู่ไหนอะศูนย์ศูนย์
นี่แหละ ฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งซ้าย
ร้านร้านร้านอะไรนะพี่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 แอนบอกร้านบานาน่าโลตัสอะ บาบานาน่าตรงข้ามกับพาณิชย์ตัวไหนเดี๋ยวให้คนบานาน่าร้านบานาน่า ที่แพนโทรให้ สี่พันหกสิบ
เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพอเลาะชาแนล นะ
ประชาชนใบเดียว ผ่อนโทรศัพท์สักคืนอย่างเดียวรู้ผล ห้านาทีสิบห้านาที แอปเปิลสวยว่ะ เนี่ยสองแอปเปิลสวย ดูโทรศัพท์ค่ะ เนี่ยสามพันเก้า
สวย
สวยอันนี้สวยอยากได้ไหม ไม่ได้คนคืน
เดี๋ยวสามารถ
อ๋อได้ ไอโฟนมือสอง อันนี้สวยนะ
ผ่อนได้อะไรได้ประชาชนใบเดียว
ก็มีค่าวัดจำไม่มีค่าวัดจำไหม
มีค่าดาว
ค่าดาวอ๋อค่าค่าดาวอะไรพี่
นี่ก็มาตั้งวันเก้าโมงอ่ะ
เอาเก้าโมง
ผ่อนได้อะไรได้
อ่ามีค่ามัดจำน่าจะพันฝาสองพันมั้งที่คอยว่า
พันกว่าบาทมั้ง
ฮะ
พันกว่าบาทเหรอวะเราต้องถามก่อน
มาเก้าโมง แต่รุ่นนี้สวยนะแอปเปิล ซัมซุงก็สวย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านโทรศัพท์ครับท่านผู้ชม เขาเปิดเก้าโมงครับ พันเก้าสิ กี่โมงแล้ว ยังเก้าโมงไปเดินเล่นก่อนเดี๋ยวมาใหม่
เราว่ามันก็ได้ กินข้าวก่อนไหมล่ะ
ไป ไปเดี๋ยวเล่นก่อน
ไม่รู้
เดี๋ยวมาใหม่ครับ
ได้ได้ดูมีหลายไอโฟนมือสองมือสองที่สวยก็เพียบเลย
ครับผมครับ
รอมา
ครับครับ ไปเดี๋ยวเราก็มาใหม่ครับเราถามละเอียดก่อนว่า เขามาจำเท่าไหร่ ไปโอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพอเลาะชนะครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีครับ